เฮ้ยตื่นตื่นตื่น กูบอกให้มึงตื่นไง
มีอะไรหรือเปล่าพี่
มีอะไรหรือเปล่างั้นเหรอมึงรีบจ่ายค่าอาหารมาเดี๋ยวนี้
เท่าไหร่อะพี่
ทั้งหมด 9,800 กูลดให้มึงเหลือ 9,500 ก็พอ
นี่พี่จะบ้าหรือเปล่า ก๋วยเตี๋ยวหนึ่งชามกับเหล้าหนึ่งขวดมันจะ9,500ได้ไงพี่
มึงคงเมาจนลืมสินะ ว่ามึงพูดอะไรออกมาบ้าง สรุปมึงมีตังค์จ่ายให้กูหรือเปล่า เฮ้ยตื่นตื่นตื่น กูบอกให้มึงตื่นไง
มีอะไรหรือเปล่าพี่
มีอะไรหรือเปล่างั้นเหรอ ร้านกูปิดแล้วมึงรีบจ่ายค่าอาหารมาเดี๋ยวนี้
ได้ครับ มีก๋วยเตี๋ยวหนึ่งชามกับเหล้าหนึ่งขวดครับเท่าไหร่อะพี่
ทั้งหมด 9,800 กูลดให้มึงเหลือ 9,500 ก็พอ
นี่พี่จะบ้าหรือเปล่า ก๋วยเตี๋ยวหนึ่งชามกับเหล้าหนึ่งขวดมันจะ9,500ได้ไงพี่
นี่มึงพูดได้ไง ว่าก๋วยเตี๋ยวหนึ่งชามกับเหล้าแค่หนึ่งขวด มึงคงเมาจนลืมสินะ ว่ามึงพูดอะไรออกมาบ้าง มึงตะโกนบอกลูกค้าที่นั่งอยู่เต็มร้าน บอกว่ากินให้เต็มที่เลยเดี๋ยวกูเลี้ยงเอง สรุปมึงมีตังค์จ่ายให้กูหรือเปล่า
เออ ผมไม่มีเงินมากขนาดนั้นหรอกครับพี่
ถ้ามึงไม่มีเงิน มึงก็ต้องทำงานที่นี่เพื่อชดใช้ให้กู กูให้มึงเดือนละ10,000ถ้าครบเดือนเมื่อไหร่ มึงก็ไสหัวออกไปได้เลย ครั้งหน้าถ้ามึงเมา อย่าทำตัวเป็นป๋าแบบนี้อีกนะมึง พนักงานคนอื่นคุณจ่ายเงินเดือนครบแล้วใช่ไหม
ครับ ผมจ่ายครบแล้วครับเจ้านาย
โอเค คุณเมย์ เดือนนี้คุณมาสาย2 ครั้งนะ แต่ว่าผมจะไม่หักเงินเดือนของคุณ แต่ถ้าครั้งต่อไปคุณมาสายอีกผมจะหักคุณครั้งละ500นะโอเคไหม
ค่ะเจ้านาย
อ่ะ ไปทำงานได้ละ ส่วนคุณ เดือนนี้ คุณทำงานได้เยี่ยมมาก
มาครับ
เออ เจ้านายครับ เงินเดือนของผม พอจะจ่ายค่าอาหารครั้งก่อนได้ไหมครับ
คุณไม่ได้ค้างอะไรผมหรอก นี่เป็นเงิน10,000 บาท คุณเอาไปจ่ายค่ายาของพ่อคุณซะ อ๋อ และตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป คุณก็ลองคิดเอาเองนะ ว่าคุณจะทำงานที่นี่ต่อ หรือว่าจะไปหางานใหม่ทำ ผมก็แล้วแต่คุณ
หัวหน้าครับทำไมหัวหน้าต้องไล่ผมออกด้วยครับ
ฉันไม่อยากเสียเวลากับคนอย่างคุณ
หัวหน้าครับก็ผมบอกแล้วไงว่าผมขอเวลาอีก2 วันยังไงโปรเจกต์นี้ผมก็ต้องทำให้ได้ครับ
ฉันเอาเวลานี้ไปหาคนอื่นดีกว่า
หัวหน้าครับหัวหน้า พี่ครับ ขอก๋วยเตี๋ยวชามหนึ่งครับ
ได้ค่ะ รอสักครู่นะคะคุณลูกค้า
ครับ
ได้แล้วค่ะ
ขอบคุณครับ ฮัลโหลครับพ่อ
เดีย เดือนหน้าพ่อมันไปหาหมอตามนัดแล้วนะลูก ค่ายามันแพงนะลูก
หมอนัดแล้วยังไงพ่อก็ต้องไปนะครับ เข้าใจไหมครับ ส่วนเรื่องค่ายา เดี๋ยวเดือนหน้า ผมโอนไปให้นะครับ งั้นแค่นี้ก่อนนะครับพ่อ ผมขอตัวไปทำงานก่อน พี่ครับ ขอเหล้าแบนหนึ่งครับ เอา เหล้าที่ถูกที่สุดในร้านเลยนะครับ
ได้ค่ะ รอสักครู่นะคะ
เจ้านายครับ ผมขอบคุณเจ้านายมากเลยนะครับ ที่ให้โอกาสผม ผมสัญญาครับ ว่าผมจะตั้งใจทำงานให้ดีที่สุด
ผมเข้าใจคุณนะ ว่าคนเรานั้นมีหน้าที่ที่ไม่เหมือนกัน แต่ว่าบางครั้ง เราเองก็ไม่มีทางเลือก ยังไงก็สู้ๆนะ เพราะยังมีคนที่เรารักและห่วงใย รอคอยเราอยู่